ดาราหนุ่มรับกดดันเสียความมั่นใจ หลังถูกสาวคนนี้ด่าโง่บ่อยๆ เป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนซี้ต่างเพศที่สนิทกันมากๆ ทั้งในจอและนอกจอ ไปมาหาสู่กันตลอดสำหรับบอย ภิษณุ และต้นหอมศกุนตลา เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนที่รู้ใจกันสุดๆ อยู่เคียงข้างกันทั้งยามทุกข์และยามสุข ซึ่งทั้งคู่ก็ยืนยันว่าเป็นได้แค่เพื่อนเท่านั้น ไม่มีผีผลักใดๆ ล่าสุดทั้งคู่ได้มาเปิดใจในรายการ Club Friday Show กับความสนิทที่มีมายาวนานกว่า สิบ ปี บอยยอมรับว่าบ่อยครั้งมักถูกต้นหอมชม ข่ม ต้นหอมด้วยคุณภาพมากกว่าค่ะ ไม่รู้จะพูดอย่างไร บอย พี่ฉอด พี่อ้อย พี่อั๋นครับ ถ้ามีเพื่อนชอบด่าว่าโง่ตลอดเวลา พี่จะรู้สึกยังไง ต้นหอม เราก็ต้องพัฒนาตัวเองหรือเปล่าคะ คือหอมมองว่าคำว่าโง่ไม่ใช่คำด่านะคะ แต่เป็นการจำแนกว่าสิ่งนี้คือโง่นะ มันเป็นการจำแนกนี่คือคนฉลาด นี่คือคนโง่ มันไม่ใช่การด่า บอย ด่าเราบ่อยๆ เราก็เสียความมั่นใจไง ต้นหอม มันเป็นคำสร้อยสำหรับหอม แต่คือเชื่อไหมว่าเวลาบอกบอยอย่างนี้เขาจะกังวลทุกครั้งที่มากับหอม หอมจะจับผิดแน่ๆเลย เดี๋ยวงานนี้ต้องจับผิด เชื่อไหมคนที่มันกังวลเรื่องความจับผิด เขาจะยิ่งผิดถ้ามันไม่กังวลกับหอม เขาจะเป็นธรรมชาติเอาจริงๆ งานบอยก็ทำได้เขาขนาดนี้ แล้วมันมีวิชาขนาดนี้แล้ว บอยกับแขจะเหมือนกันเมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่กับหอม เขาจะเกรงหอมต้องจับผิดแน่นอน บางทีหอมไม่ได้คิดอะไรนะ บอย ลนครับ เพราะเขาชอบเป็นผู้กำกับ ไม่รู้เหมือนกันชีวิตมันชอบกำกับไปหมดแล้วอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ พอมาบรีฟเราเรายิ่งรู้สึกว่ากดดันแบบ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะลืมตรงนั้นหรือเปล่า